สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for you ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง สอง นาทีทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ Free Swap ด้วย ถ้าใครสนใจ Line ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ประเทศจีนเพิ่มการถือครองทองคำติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบสอง แล้วนะครับ ธนาคารกลางจีนเน้นรายงานว่าสต็อกทองคำเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ทรอยออนซ์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือรวมทั้งหมดกว่า สองพันสองร้อยสิบห้า ตัน เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าจีนนั้นเพิ่มการถือครองทองคำเป็นเดือนที่ สิบสอง ติดต่อกันแล้วนะครับในเดือนตุลาคม ส่งผลให้มีกระแสการซื้อสะสมโดยธนาคารกลางทั่วโลกหนุนราคาทองคำแท่ง ธนาคารกลางจีนรายงานสต็อกทองคำเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ทรอยออนซ์นะครับในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ ยี่สิบสาม ตัน ส่งผลให้มีการถือครองทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบห้า ตันนะครับทางด้านของรัฐบาลจีนก็เป็นหนึ่งในผู้กักตุนทองคำรายใหญ่ที่สุดในปีที่ผ่านมาเนื่องจากประเทศต่างๆนะครับกระจายทุนสำรองทางการเงินของตน โดยการเพิ่มโลหะมีค่าเข้าไป การซื้อของธนาคารกลางนั้นดีดตัวขึ้นในไตรมาสที่ สาม ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลย ตามข้อมูลของสภาทองคำโลก ทางสภาทองคำโลกกล่าวว่าจีนนั้นเป็นจุดสว่างสำหรับความต้องการการซื้อทองคำโดยรวมในปีนี้ และราคาในประเทศที่มีการซื้อขายที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์ที่แล้ว ความต้องการลงทุนของทองคำนั้นยังคงแข็งแกร่งจนถึงสิ้นปีนี้ครับทุกท่านเป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับ แม้ว่าราคาทองคำโลกของเรานั้นจะเริ่มมีการปรับตัวลดลงก็ตามครับนักลงทุน ขอบคุณครับ